สวัสดีเด้อสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุผู้สุคนเด้อครับพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวเฮาเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ได้ เปิดขึ้นมากับพ่อพ่อกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยส่วนพี่สุน้องกินข้าวคลิปนี้ก็ได้ ต้มพี่น้อง ต้มเนื้อ แจ่วขมต้มแซ่บพี่น้องเอ้ยแจ่วบีแจ่วขม ผักกับก็บ่มีมีผักบัวสองสามยอดมัน มาพี่น้องกินข้าวนำกันแซ่บๆบ่เว้าหลายใหญ่ฮะ โอ้ยคักอยู่เลยพี่น้องเอ้ย กำลังฮ้อนๆต้มเองพี่น้องมาเด้อมาเด้อ มื้อนี้หยุดแล้วหยุดงานหยุดพักผ่อนแล้วพี่น้องเอ้ย อื้อหือ โอ้ย คักพี่น้องคักมาเด้อมาเด้อมาเด้อแซ่บๆนำกัน แจ่วขม แจ่วบี อื้อหือขมอำลำคักพี่น้องเอ้ย โอ้ยแจ่ว ฮอดพี่น้องเอ้ยเข้าช่างไว้ อื้อหือ อื้อหือ แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ยแซ่บหลายแซ่บหลายอืม หน้าตากับเจ้าของงานต้องคลิปนี้กันแล้วโอ้แสงแดดแสงฝนอยู่ อืม ลุยแดดคักอยู่ช่วงนี้ อื้อหือ เปรี้ยวกับขมแซ่บพี่น้องเอ้ย มุมเก่ามุมเดิมมุมบ้าน ซื้อเนื้อเศษเนื้อต้มมาต้มเองพี่น้อง ต้มจนเปื่อยมาปรุงเหมือนโอ้คักเลย อือหือ เจียวบีของผมพี่น้องเอ้ยแซ่บ อื้อหือ ตัวน้องห้อนพี่น้องเอ้ย อืมครับเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย เราบ่ค่อยหนาวมื้อนี้พี่น้อง ลมปกติลมบ่แห้งบ่ค่อยหนาวอากาศพอดีพอดี อืม ผมมันนำพอดีเลยพี่น้องแซ่บ ความแซ่บอยู่กับผู้มัก อืม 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 เปื่อยที่ดีพี่น้อง อืม เราย่อหน้าผากเลยพี่น้องมันฮอด ใส่คนฮอดเผ็ดๆครับ ครับพี่น้อง บอกว่าไงห่างบ่าวสกลโคโอ้ยคลิปจบคลิปลงเพลงสำเนียงพี่น้องเนาะพบกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแรงทุกคนเด้อปีใหม่เดินทางปลอดภัยพี่น้อง สบายดี